สวัสดีค่ะมากินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะแต่ไม่มีกะทินะ <laughs> เหนียวมูนนะคะ ธรรมดานะคะ มะม่วงอกร่องค่ะ แล้วก็มาลองกินดูว่าอร่อยขนาดไหน น้องเขาให้มานะคะ ก็ทำให้มาเนาะแล้วเราก็มาเอามาขอบคุณด้วยนะ นี่ค่ะก็กินข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ มะม่วงใส่จะอร่อยมั้ย ผิวแตกเยอะเลยนะคะ อากาศหนาว เพราะอาบน้ำอุ่นนะคะ กินกับมะม่วงก็โอเคนะ ก็หวานนะคะ มะม่วงหวาน กินไปเรื่อยๆค่ะ เหนียวมะม่วง นี่อิ่มท้องไปเลย นี่ค่ะมะม่วงข้าวเหนียว ส่วนมากจะกินน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ ไม่ไม่กิน ไม่กินน้ำซ่าๆนะคะ กินแบบนี้ กินเป็นขวดๆนะคะ บางทีของเราก็มีกระติกรองน้ำนะคะ มีเครื่องกรองกรองน้ำใส่ได้ บางทีก็ซื้อ เป็นขวดพลาสขวดที่เขาขายไว้แบบกรองน้ำกินนะคะ ขวดเล็กๆ คุยไปด้วยทานไปด้วยนะคะ ช่องนี้เกี่ยวกับการกินนะคะ การกินอาหารการชมอาหารการทำการชมธรรมชาติการดูต้นไม้อะไรพวกนี้นะคะเขาเรียกว่าช่องรวมมิตรนะคะไม่เจาะจงว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำที่เราสบายใจเราก็ทำนะคะ ผ่อนคลายในตัวเราเอง ทำช่องนี้เพื่อว่าเราเป็นกิน เป็นคนกินข้าวอาหารไม่เก่งกินนิดนิดพอเราทำช่องเกี่ยวกับการกินมาแล้วก็ต้องพยายามนะคะซื้อของ เอามากินมาชมให้ทานว่าวันนี้ทานนี่ทานนี่นะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ต้องกินอาหารตามที่เราทำคลิปมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเราไม่ไม่ไม่ทำคลิปเกี่ยวกับกินเราก็ไม่ไม่ค่อยได้กินนะคะกินนู่นนิดนี่หน่อยเนี่ยค่ะ ทีนี้เราทำแล้วเราก็ต้องเจาะจงค่ะว่าวันนี้เราจะกินอะไรพรุ่งนี้เราจะกินอะไรนะคะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ว่าอร่อยไม่อร่อยอะไรนี่นะคะ ทำแบบสบายๆนะคะเอานู่นมาดูนี่มาดูนะคะ ไม่ต้องไปดังอะไรมากนะคะดังมากก็ตามาก ตาตาเขาเรียกว่าอะไรนะคะตามากเยอะ ไม่ชอบ จะได้เท่าไหร่ก็ช่างเถอะ ทำแล้วสบายใจก็ทำ คนเขาบอกอู้ได้เยอะแยะแต่เราก็ไม่ไม่เอาถึงนั้นเอาทำความที่เราสบายใจนะคะเราทำ ทำที่เรามีกำลังนะคะ ถามว่าทำไมเราสบายใจนะก็คือกำไรชีวิตแล้วค่ะทำคลิปพวกนี้นะคะ ไม่เจาะจงว่าคุณจะได้เป็นโอ้คนเข้ามาชมเป็นล้านเป็นแสนไม่ไม่เจาะจง เจาะจงตัวเราเองดีกว่านะคะ เราทำตัวเอ่อทำแล้วเราสบายใจตัวเราก็ได้ผ่อนคลายนะคะไม่ซีเรียสนะคะเวลาเราคอมเมนต์เพื่อนคอมทุกทุกคนนะคะเราไปเรื่อยๆ เราดูจนจบนะคะโฆษณาก็ดูจนจบนะคะใครเข้ามาที่ทำโฆษณาที่ เราก็จะดูให้เพื่อน นะคะ ดูให้เราเราก็ไปดูให้เพื่อนนะคะ บางทีก็บางคนก็ครึ่งชั่วโมงทีนี้โทรศัพท์เราไม่ไหว เราดูให้แค่สิบห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะสิบห้าหรือสิบนี่ก็ได้เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราใช้เครื่องโทรศัพท์มันจะร้อนนะคะมันร้อน มันร้อนแล้วก็สมมติอยู่ข้างนอกข้างนอกเนี่ยเน็ตมันไม่ค่อยค่อยมีนะคะเราก็ ดูที่ว่าโฆษณาไปแล้วผ่านแล้วเราก็ดูคลิปถ้าอยู่ที่บ้านนี้เราใช้ ไวไฟ เราดูเต็มได้นะคะดูเต็มได้ ถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะดูให้เกินเวลานะคะ เกินเวลาที่เพื่อนเราต้องได้นะเราต้องกะแบบนี้ค่ะ ดูทีละอย่างแบบมันไปช้านะคะ เราจะมีเวลาคอมเมนต์เพื่อนก็ช่วงเย็นๆ แล้วก็คอมเมนต์ก็คนหนึ่งก็เขามากี่คลิปอ่ะ สมมติเพื่อนมาเยอะมาสี่คลิปก็ดูเขาสี่คลิปนะคะไม่ใช่ว่าดูสองคลิปนะคะ เราต้องเข้าหลังบ้านแล้วเราจะรู้ว่าเราเราดูของเขากี่คลิปนะคะมันง่าย เพื่อนบอกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่มาเราไปทุกคนนะคะแต่แต่ช้าจะเลยจะไปนะคะ ไปทีก็โลดเลยค่ะคลิปหนึ่งก็โลด ถ้าเป็นคนใหม่ก็ต้องรอก่อน ถ้าเป็นเพื่อนเก่าๆนะเขามา เราต้อง ดูเพื่อนเก่านะก่อนนะคะเพราะว่า เขาประจำนะคะ มาให้กำลังใจประจำ ดูโฆษณาไปด้วยนะคะ ดูนานอ่ะ ดูนานจริงๆนะ เปิดเครื่องไว้เลยตั้งตั้งนะคะเปิดข้างหลังบ้านอันนี้ดู เราจะใช้แท็บเล็ตแท็บเล็ตนะคะดู เราจะมีเครื่องโทรศัพท์ ถ้าเครื่องไหนเล็กนะคะความจุมันน้อยมันก็ดูลำบากเนาะ ช่องเอ่อช่องของส้มหวานเครื่องโทรศัพท์มันน้อยอ่ะ เราก็จะ เราก็ไม่อยากไปเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะแล้วก็ใช้ของ มีเท่าไหร่ก็ใช้แบบนั้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ดูแค่เอ่อลงคลิปมันยังไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนะคะทำไม่ถูกเชื่อมต่อไม่ถูก เชื่อมไปแล้วเอาเลยแล้วก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็เลยเออช่างนี่ เอ่อสี่ชั่วโมงสี่พันชั่วโมงก็ผ่านไปแล้ว ดูคลิปเยอะหน่อย ดูแบบสบายๆนะคะไม่ไม่ไม่ซีเรียส ซอยนี้หมาเยอะมาก แต่ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะคะเขาอยู่ในบ้านเวลาใครมาก็หอนตั้งปากซอยถึงหลังซอย หมาเราก็รับไปด้วย ใครมาจอดหน้าบ้านก็ไม่ได้นะ หมาไม่ยอมให้จอด ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ กินแบบนี้ถ้าจบก็จบเลยนะคะเพราะว่าบางครั้งมันมีอะไรเข้ามาปุ๊บมันก็กระเด้งหลุดหลุดกำลังทำคลิปก็หลุด คือว่าไม่อยากต่อคลิปอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนี่ยเหลือแค่นี้แหละ เหลือเหลือน้อยนะคะเดี๋ยวก็หมดเองเนาะก็เหลืออยู่แค่นี้เราก็กินจะกินให้หมดเลยทานให้หมดนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากินกันค่ะ ไม่ได้ใส่กะทิแต่ก็อร่อย อ่า กะทิแกะอร่อย กินน้ำเปล่าอย่างเงี้ย ปลอดภัย น้ำเปล่าแล้วปลอดภัยนะ กินน้ำซ่าๆเนี่ยมันก็ไม่ดี ค่ะขอบคุณนะคะเหลืออยู่นิดเดียวเองนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ ว่าจะทานอะไรนะคะสวัสดีค่ะ